ขอให้พวกท่านทั้งหลายจงตั้งจิตตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมะจงเจริญสติปนันสีเรียกว่ากายานุปัสนาเวทานานุปัสนาจิตตานุปัสนาธรรมานุปัสนาพิจารณาสิ่งเหล่านี้ให้เห็นชัดแจ้งอยู่ภายในจิตใจในตำรับตำราว่าอย่างนั้นแต่ผมจะพูดนี้ไม่ได้พูดในตำรับตำลาแต่ผมพูดโดยอุดมการณ์และ ผมประสบพบเห็นมาอย่างนี้แต่ให้ท่านมีสติรู้เท่ารู้ทันในขณะพิกมือขึ้นกั้วมือลงยกมือไปเอามือมาเดินหน้าถอยหลังเอียงซ้ายเอียงขวาก้มเงยทิพตาอ้าปากลืนน้ำลายผ่านในลูคอลงไปหายใจเข้าหายใจออกให้มีสติ รู้เทา่ารู้ทันรู้จักกันรู้จักแก้รู้จักเอาชนะสิ่งเหล่านี้ได้นี่เป็นข้อแรกข้อที่สองต่อไปให้ท่านมีสติคอยดูจิตดูใจของท่านอยู่ทุกขณะจิตท่านจะทําการทํางานอะไรทุกสิ่งทุกอย่างดูได้ทําการทํางานได้ทุกสิ่งทุกอย่างเพราะเป็นการดูจิตดูใจอันนี้เป็นข้อที่สอง ขอให้ท่านมองเห็นสิ่งนี้อยู่ทุกขณะจิตควมเป็นเองความมีมันมีอยู่แล้วมันเป็นเองเหมือนกันกับเอาเม็ดข้าวลงไปปลูกไว้ในดินเราเอาน้ำไปรดข้าวทุกเม็ดต้องงอกต้องตรงขึ้นมาทุกเม็ดเมื่อเราจเจริญอย่างนี้สามารถที่จะเห็นแก้งได้ทุกคนไม่ยกเว้นถ้าหากท่านทำอย่างนี้ถึงสามปีแล้วทำให้มันติดกันนะ ยังไม่ปรากฏแล้วเอาซีวิตของผมไปผ่านก็ได้เพราะผมกล้ายืนยันได้อย่างนี้จึงจะสมกับคำหมายที่ผมตั้งปฏิฐานเอาไว,ว้ว่าเสียสารทรัพย์ออกไปได้เพราะผมรักษาอาวัยวะร่างกายของผมบัดน,นี้ร่างกายของผมเมื่อมันเป็นบาดเปลื่อยเนาไปผมรักษาสีวิตของผมผมจะตัดเนื้อเนาของผมออกไปให้ผมมีซีวิตอยู่ได้ บัดนี้ชีวิตของผมจะถึงหายไปก็ตามคําคพูดที่ผมกําลังพูดอยู่ในขณะนี้ผมเข้าใจว่าถ้าพระเจ้าสอนมาอย่างนี้ชีวิตผมจะสิ้นลงไปในขณะนี้ก็ตามขอให้ผมได้พูดความจริงที่เป็นสัจธรรมคาสอนของพระเจ้านั้นว่ากไว้กับโลกนี้ให้เป็นคู่ของของโลกนี้ไปถึงจะสิ้นลมหายใจไปก็ตามผมไม่เสียดายเลยผมจึงเอาชีวิตผมมาเป็นประกัน และเดิมพันไว้กับพวกเราในขณะนี้ฉะนั้นที่ผมได้เล่ามาในขณะนี้ต่อไปสุดท้ายนี้ผมขออ้างอิงเอาคุณของพระพ,พ,พุทธเจ้าและคุณพระธรรมคําสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและคุณของพระลานตาสาว,พวกพวกระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเตือนจิตสกิดใจรรของพวกเราทั้งหลายขอให้พวกเราทั้งหลายได้ประสบพบเห็นในสัจธรรมคือจิตใจของเราทุกทุกคนในขณะนี้ทุกคนเธอ